สวัสดีค่ะครูเอนะคะ วันนี้ เป็นเทปพิเศษนะคะ เพราะว่า รีบทำนะคะ ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลย วันนี้จะมาสอนการแปลงเลขฐานจากเลขฐาน 10 เป็นฐานอื่นๆนะคะ สำหรับเด็กนักเรียนที่เรียนกับครูเอนะคะวันนี้เป็นคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะคะ คราวที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนเลขฐานเลขอื่นเป็นเลขฐาน 10 นะคะ คราวนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การแปลงเลขฐาน 10 เป็นฐานอื่นๆอย่างเช่น การแปลงเลข อย่างเช่น เวลาที่เราเขียนเลขฐานนะคะ อย่างเช่น 5 2 3 แปลงเป็น ฐาน 2 นะคะ แปลงเป็นฐาน2แปลงเป็นฐาน2แปลงเป็นฐาน2เขียนว่าฐาน2อย่างนี้แล้วกัน ฐาน 2 5 6 7แปลงเป็น อันนี้คือฐาน 10 นะคะ ถ้าไม่เขียนอะไร แปลงเป็นฐานอะไรดี ฐาน 8 1 2 3 7 แปลงเป็นฐาน 16 นะคะ ค่ะ อย่าง 5 2 3 เป็นฐาน 2 นะคะ สมมตินี่ เราจะหารด้วยเลขฐาน เอาเลขฐาน 10 นะคะ ไปหารเลขฐานนะคะ 2 5 2 3 หารแบบนี้นะคะ หารสั้นธรรมดาเลยค่ะ 5 1 2 1 2 2 2 4 2 2 4 เศษ 1 2 5 10 2 6 12 เศษ 0 ไม่เขียนนะคะ 2 1 2 อันนี้เศษก็จะได้เท่ากับ 2 แล้ว 3 1 นิ้ว ก็เศษ 1 นะคะ ต่อไปหารต่อ แม่ 2 ต่อค่ะ 2 1 2 2 3 6 2 1 2 ก็เลย 2 0 0 0 แล้ว 1 เศษ 1 ค่ะ แม่ 2 2 อะไรได้ 1 ไม่มีก็มองรวบ 2 6 12 เศษ 1 2 5 10 ลงตัวก็เศษ 0 แม่ 2 อีก 2 2 1 2 2 3 6 2 2 4 4 แล้ว 5 เศษ 1 นะคะ แม่ 2 2 2 2 1 2 เศษ 1 2 6 12 เศษ 0 2 8 16 เศษ 0 2 2 4 8ก็เศษ0 2 2 4ก็เศษ0โอ้ยเยอะจัง2 1 2เศษอะไร เศษ0เวลาเขียนนะคะเราจะแปลงเป็นเลขฐาน2ใช่ไหมแล้วก็แปลงจากเขียนจากเลขข้างล่างไปข้างบนเลยค่ะนี่เราจะไฮไลท์ให้ดู แปลงจากนี่จากข้างล่างตั้งแต่เลข1เลยขึ้นไปถึงนี่เลยค่ะ เราจะเขียนเลขล่างขึ้นบนนะ เช่นอันนี้ก็จะตอบว่า ข้อนี้ก็จะตอบว่า1 0กี่ตัว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ตามด้วย1 1ตัว1แล้วก็0 1 1ห้อย2ก็คือฐาน2นะคะอันนี้ก็คือการแปลงเห็นปะแปลงเป็นเลขฐาน2เรามาแปลงเป็นฐาน8ดีกว่า แปลงเป็นฐาน8นะคะจะเหมือนจะไม่พอเนาะแปลงเป็นฐาน8อ่ะคุณลบนี้ก่อน จะเห็นว่ามันหาร2ใช่ไหมคะถ้าเป็น8ต้องหารอะไรคะ8ก็ต้องหาร8นะคะ8ก็ต้องหาร8 5 6 7หาร8 8 7 56 8 0 0เพราะ8 1 8เลยใช่ไหม8 7 8 0 0 0แล้ว นับถึงต่อถึง7ก็บวก8แล้ว0แล้ว1 2 3 4 5 6 7เศษ7นะคะ ฐาน8มีเลขอะไร0ถึง7ใช่ไหมดังนั้นอ่ะ8หารต่อ8 7 8 8 64 8 9 72เลยละ8 8 64 64แล้ว6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 70 6นิ้วใส่ไปไม่ต้องอายนิ้วนะ เลข8ใช่ฐาน8ไหมไม่ใช่นะคะมีถึงเลข0ถึง7เท่านั้นนะ8 1 8 8 1 8มีเศษไหม ไม่มีก็ใส่เศษ0นะคะ มีก็คือเศษ0นะ ก็จะเขียนได้คำตอบคือ สีน้ำเงิน คำตอบก็คือเลขฐาน8 1 0 6 7ฐาน8โอเคปะห้อย8ก็คือฐาน8นะคะ เรามาดูอันต่อไป ลองฝึกแล้วก็เขียนใส่ กระดาษก่อนก็ได้ค่ะ เนื่องจากครูไม่ค่อยมีเวลาสอนเนาะแล้วก็มาลองเราก็มาฝึกทำ ก็แล้วกันเดี๋ยวจะสอบการแปลงเลขฐานนะคะ10คะแนนนะคะ ต่อไปก็จะบวกลบคูณหารเลขฐาน ต่อไป 1 2 3 7ฐาน16แม่16ใครแม่นเนี่ย1 2 3 7อะไรก็ไม่เท่าความแม่นของตัวเองนะคะ16อะไรที่12ไม่มี16อะไรได้2 3 7 16อะไรได้2 3 7ก็ลองสิ16คูณ5สิอ่ะ16คูณ5 6 5 30 ใส่0ทด3 5 1 5 6 7 8ไม่ไกล16คูณ8 6 8 48ทด4 8 1 8 9 10 11 12อ่ะเลยและ16 16คูณกับ16คูณ8ไม่ได้16คูณ7 6 7 42 7 1 7 8 9 10 11 1 11ไม่ใช่เขียน1 1 2เขียน7และ1 1 2ใช่ไหม1 1 2 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123เป็นเศษ11 16อะไรได้177อ้าว16 7ใกล้เคียง16 7ได้112 113 114 115 116 117เศษ5นิ้วอ่ะต่อเลยแม่16 16อะไร77 16 5 80งั้น16คูณ4ดิ6 4 24 4ทด2 4 1 4 5 6 64 6 4 16 4 6 4แล้วเอานิ้วนับ6 4แล้ว6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 70 71 72 73 74 75 76 77ได้13หารต่อได้ไหม16มันมากกว่า4ใช่ไหมมันไม่เท่าไงดังนั้นเราก็ตอบได้เลยแต่ยังไม่ได้สักทีเดียวเพราะ13เนี่ย13อ่ะมันเป็น2ตัวใช่ไหม10มันไม่ใช่มันไม่สามารถเขียน2ตัวในเลขฐานมันต้องเป็นเลขโดดเดี่ยวนะเลขฐาน16มีเลขอะไรบ้างฐาน16มี0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้วอะไร A B C D E F อ่ะลองมานับดิ10 11 12 13 14 15โอเคมันก็ต้องถึงคำว่า15นึกออกปะ13อยู่ไหนอ่ะอันนี้ในใจนะ10 11 12 13แสดงว่าเป็น D อันนี้ต้องเป็น D ค่ะอ่ะดังนั้นก็ต้องเป็นใหม่ก็คำตอบก็คือ 4 D 5 ฐาน16ค่ะค่ะจบคลิปก่อนสวัสดีค่ะ